ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าอัธยาศัยดีกับคนรอบข้าง คุณจะเป็นที่รักใคร่นะคะของเพื่อนฝูงหรือว่าของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย รวมไปถึงคุณจะมีเสน่ห์นิยม มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วยเช่นกัน ชาวราศี ตุลนะคะ ช่วงนี้ คุณมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้หรือแลกเปลี่ยนแนวความคิดกับคนที่เขาเป็นผู้รู้คนที่เขาเป็นบัณฑิต มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดบัณฑิต ได้อยู่ใกล้ชิดคนที่มีองค์ความรู้ หรือ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ ช่วงนี้ชาวราศีตุลนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ ฝันแปลกๆนะคะ ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีโอกาสได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้วัตถุมงคลเข้ามาสักการะบูชา หรือคุณมีโอกาสได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดใดวัดหนึ่งนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสได้คุณ ในช่วงดังกล่าว ชาวราศีตุลนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะใจร้อนนะคะ แล้วก็มีความกระตือรือร้น หรือว่ามี จิตใจที่มุ่งมั่นจริงจังต่อชีวิตนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ว่าคุณจะทำการสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะทุ่มเทกับสิ่งนั้นนะคะ โดยไม่หยุดยั้ง ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่า ชาวราศีตุลนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะแก่การเรียนรู้ หรือการศึกษา การต่อยอด เหมาะแก่การ พัฒนาตัวคุณเองด้วยนะคะ ดวงเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็จะมี โอกาสได้ พบปะสังสรรค์กับคนหมู่มากนะคะ มีโอกาสได้เพื่อนกัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามา หรือคุณมีเครือข่ายมากขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้น มี connection มากขึ้น หรือว่าคุณได้ติดต่อกับคนมากหน้าหลายตา นะคะ ติดต่อกับคนแบบหลายสายงาน ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงยังโชว์มาอีกว่า ช่วงนี้คุณมีเหตุให้ต้องเดินทางบ่อยนะคะ อาจจะเดินทางบ่อย เดินทางไกล ด้วยเหตุแห่งงานด้วยเช่นกัน การเงินนะคะ ต้องบอกว่า ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการติดต่อสื่อสาร จะทำรายได้ได้ดี งานที่เกี่ยวกับการติดต่องานที่ใช้วาจาใช้คำพูดเยอะๆเนี่ยเป็นหลักเนี่ย จะสามารถทำเงินได้มาก หรือคุณจะมีเสน่ห์ในการพูด มีเสน่ห์ในการสื่อสาร วาจาคำพูดของคุณจะมีความน่าเชื่อถือ มีเครดิต สามารถที่จะโน้มน้าว ผู้ฟังได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ ดวงเนี่ยการเงินการทองชมอีกว่าก็มีโอกาสที่จะมีการร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนกับญาติพี่น้องบางคน หรือคุณมีโอกาสคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับเพื่อน มีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาทางการเงินการทองก็เป็นได้ด้วยนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า คุณจะมี ลาภผลบางอย่าง จากบุตรบริวาร หรือมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับ บ้านที่ดิน คอนโดทาวน์เฮาส์ร้านสำนักงานนะคะ หรือว่ารถ มีโอกาสมีลาภผลเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน คุณจะได้รับการยกย่องจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณจะมีความรู้มีความสามารถ ในหน้าที่การงานของคุณ มีความถนัดมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย ดวงเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวารเจ็บป่วย หรือว่าท่านที่มีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้เสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกัน หรือยังจะแปลอย่างหนึ่งว่ามีโอกาสมีศัตรู ในศัตรูกับลูกน้องกับบริวารนะคะ ในเรื่องของความรัก คนโสดมีโอกาสเจอ เพศตรงข้ามหรือเจอใครบางคนที่ อยู่ในสายงานเดียวกันนะคะทำงานสายงานเดียวกัน หรือว่าทำงานในองค์กรเดียวกัน คนโสดก็มีโอกาสมีคนแอบชอบคุณ หรือว่าแอบมองคุณอยู่ แล้วก็คนโสดเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เพื่อนมาเป็นแฟนก็ได้ นะคะ หรือคบหาใครมันเริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อนแล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ ความรักคนโสดเนี่ยก็ถ้ามีคนโสดท่านใด ที่คบหาดูใจ คุยแต่ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนก็ อาจจะ เป็นช่วงที่คุณก็ค่อนข้างที่จะเลือกนะคะ หรือคุณเป็นตัวเลือกของอีกฝ่าย หรือต่างคนต่างเลือกก็ได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะแบบ คุยไปคุยมาแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ตรงสเปคไลฟ์สไตล์บางอย่างไม่ตรงกัน เป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ความรักคนโสดก็ เป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งไปจริงจังมากนะคะ ส่วนความรักคนมีคู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องให้มีปัญหากับคู่ครองคนรัก คนรักเจ็บป่วยนะคะ หรือว่า ในเรื่องของมีเรื่องให้ต้องขัดอกขัดใจกันอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือว่าคู่เนี่ยนำความเดือดร้อนมาให้ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม มีคู่แล้วก่อทุกข์นะคะ หรือมีปัญหาหนี้สินยุ่งเหยิง จากคู่ครองคนรัก นะคะ หรือคุณมีโอกาสที่จะ ยุติความสัมพันธ์ในเรื่องของ ความรักเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าดาวคู่ในความรักในช่วงดังกล่าวไม่ค่อยดีนัก ส่วนท่านใดที่มีการลงทุนร่วมหุ้นทำหุ้นส่วนมีกิจการร่วมกันกับเพื่อนหรือกับคู่ครองเนี่ย ก็ต้องรอบคอบให้ดีนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสมีปัญหากับคู่ค้า คู่ธุรกิจ เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ดวงชะตาในเรื่องของการคบเพื่อนต่างๆในช่วงนี้ก็เพื่อนดีๆอาจจะต้องมีเหตุให้ไกลกันนะคะ แล้วก็ การคบเพื่อนเนี่ยคบหาคนเนี่ยก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีอย่าเพิ่งไว้ใจทางอย่าวางใจคนมากนักนะคะ การงานช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะรักในการทำงาน ขยันขันแข็งทำงานจนไม่มีเวลา ดูแลตัวเอง เรียกได้ว่าคุณจะทุ่มเท ในเรื่องของงาน เต็มที่นะคะ มีเป้าหมายทางการทำงานที่ชัดเจน มีโอกาสมีความสำเร็จ ทางการงานเกิดสิ่งที่ดีทางการงานเข้ามา คุณจะมีความถนัด มีความ สามารถหลากหลาย ในเรื่องของงานด้วยเช่นกัน รวมไปถึงคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางการงาน แล้วก็คุณสามารถที่จะไต่เต้าจาก ชีวิต ที่มันเป็นแบบเดิมให้มันสูงขึ้นหรือว่าก้าวหน้าขึ้นไปได้ด้วยเช่นกัน นะคะ คุณจะมีเกียรติยศมีชื่อเสียง หรือว่ามีคนนิยมชมชอบ ในที่ทำงานด้วยนะคะ เรื่องงานก็ถือว่าดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ก็ ดวงเนี่ยสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับ สิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายนะคะ วันนี้ดิฉันก็มีเครื่องรางนะคะ ก็เป็นพระศิวลีนะคะ สำหรับท่านที่ไม่มีโชคสำหรับท่านที่มีปัญหาการเงินการทองมีหนี้สินพรุงพลัง แนะนำเลยนะคะ ในเรื่องของการบูชาพระศิวลี เพราะว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภ ก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ราคาองค์ละ199 บาทนะคะ ในเรื่องของการสวดบูชาก็ไม่ยากนะคะ ก็จะมีบทสวดแนบให้ไป เป็นบทสวดสั้นๆ สามารถสวดได้ ในทุกการ ถ้าเราจะเอาห้อยคอเนี่ยเราก็สวด ถ้าเราจะพกพาไปไหนเราก็สวด สามารถสวดได้เลยนะคะ หรือท่านใดนะคะ อยากจะดูดวงเช็คดวง ของตัวเองก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ เป็นการทำนายโดยใช้ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด นะคะของคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ